จ้ะ
จะเป็นลมลูกหน้ามืด
นั่งพักก่อนนะแม่นะเดี๋ยวเกสรไปตามพี่เข้ามาให้แล้วกัน พี่ใบสี
ถ้าหลับไม่ต้องเรียกนะลูกนะ
พี่ใบสี เกสรกับแม่กลับบ้านมาแล้วจ้ะพี่ พี่ใบสี พี่ใบสี แม่ แม่จ๋า
อะไรลูก
พี่ใบสีไม่อยู่ที่บ้านนะจ๊ะหลังบ้านก็ไม่มีนะแม่
จริงเหรอเนี่ย
จ้ะ
แล้วเขาไปไหนของเขาเนี่ย
เดี๋ยวเกสรลองถามลุงข้างบ้านดูนะแม่นะ
รีบๆถามให้ลูกแม่เป็นห่วง
ลุงป๊อก ลุงป๊อกเจ้าชู้อยู่ไหมจ๊ะ
หนูอย่าพูดไปอายเขาลูก
ลุงป๊อกเห็นพี่ใบสีหรือเปล่าจ๊ะลุง
อ๋อเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยมีผู้ชายสองคนมาที่บ้านเองลูก
มาที่บ้าน
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้า เขาชอบนางใบสี เลยเขาพานางใบสีไปเป็นเมียเจ้าอยู่ในเมืองเลยหนู
เป็นเมียเจ้าอยู่ในเมือง
ไปเมื่อกี้นี่เองลูก
โอ้ยได้ยินหรือเปล่าแกสอน
แม่ไม่จะดีใจเกินไปหรือเปล่า
วาสนาพี่เขาคงจะมันดีเห็นไหมเราจะสบายกันแล้วนะลูก
แล้วถ้าเป็นเจ้าจริงๆทำไมพี่เขาไม่อยู่รอเราก่อนล่ะทำไมเขารีบหนีเราไปแบบนี้ล่ะแม่
เขาไม่ได้หนีเขาจะรอเราได้ยังไงนะลูกเขาก็รีบกลับเมืองเขาสิเอาอย่างนี้แล้วกันนะลูกนะแกสอนแล้วรอแม่อยู่ที่นี่แม่เนี่ยจะเอาปลาร้าและไปตามพี่เองในเมืองถ้าเจอพี่เองเมื่อไหร่แล้วแม่จะรีบกลับมารับเองทันทีเลยนะลูกนะ
จะดีเหรอแม่แม่ไม่รออยู่ที่บ้านเหรอ
ใจมันร้อน
ไม่ว่าใครนะครับพี่น้อง
ตามใจรีบไปแล้วรีบกลับนะแม่นะ
อย่าหนีเที่ยวนะเอาแม่ไหนนะเที่ยวที่หลังลายเลย
แม่เดินไปดีๆนะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ขึ้นชื่อว่าแม่
นะแม่นะ
เลี้ยงลูกตามใจลูกเมื่อลูก